แต่เรามีความคิดเห็นที่ที่มองออกนะฮะเป็นเป็นรูปธรรม ว่ามันไม่เหมาะสม
เพราะชลบุรีย้ายไปตราดตราดมาชลบุรี เราก็เลยเกิดความสงสัยว่าทำไม ถึงถูกโยกย้าย
ผมยังไม่เห็นหนังสือเวียนเข้าที่สภา อย่างสภาเราก็ยังไม่รู้ เพิ่งรู้ตอนที่ประชุมสองสามวันนี้แค่นั้นเอง
ทบทวนย้ายหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรฟ้าผ่าหวั่นกระทบพัฒนาภาคเกษตรภูมิภาค โดยสมาชิกสภาเกษตรกรจากสามจังหวัดรวมตัวกันเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนแก่นายณรงค์รัตน์ม่วงประเสริฐรองเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติรักษาการเลขาธิการสภาเกษตรกรเพื่อขอให้ทบทวนการโยกย้ายหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรของจังหวัดตราดชลบุรีเพชรบุรีแบบเร่งด่วนสังเกตว่าเป็นการโยกย้ายแบบไม่ได้รับความเป็นธรรม นายไพชยนต์กังวลกิจประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีนายธนพงษ์เจริญนานรองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีคนที่หนึ่งพร้อมสมาชิกสภาเกษตรกรจากสามจังหวัดทั้งชลบุรีตราดและเพชรบุรีโดยมีนายภาคินโภคพิบูลสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตราดพร้อมด้วยนายวิโรจน์พันนันรองประธานคนที่หนึ่งสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรีพร้อมสมาชิกสภาเกษตรกรจากสามจังหวัดทั้งชลบุรีตราดและเพชรบุรีกว่าห้าสิบนายเดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนณสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะจังหวัดนนทบุรีนายณรงค์รัตน์ม่วงประเสริฐรองเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติรักษาการเลขาธิการสภาเกษตรกรกล่าวว่าการโยกย้ายหัวหน้าสำนักงานเกษตรกรทั้งสามจังหวัดเพื่อเป็นการพัฒนาต่อยอดความสำเร็จของแต่ละจังหวัดนำไปแก้ไขต่อยอดการพัฒนาภาคเกษตรกรในทุกมิติ ขณะที่นายภาคินโภคพิบูลสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตราดเผยว่าสภาเกษตรกรจังหวัดตราดไม่เห็นด้วยที่จะย้ายหัวหน้าสภาเกษตรกรจังหวัดตราดไปจังหวัดชลบุรีและให้จังหวัดชลบุรีย้ายสลับมาที่จังหวัดตราดพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุการย้ายหัวหน้าสภาเกษตรกรจังหวัดตราดเพราะทำเรื่องขอเปลี่ยนรถประจำสำนักงานหลังจากที่เคยยื่นเสนอรถโฟร์วีลแต่กลับได้รถปกติมาใช้ในพื้นที่ที่มีภูมิประเทศต้องขึ้นเขาขึ้นเกาะลุยสวนพอสอบถามไปยังสภาเกษตรกรแห่งชาติกลับถูกย้ายแบบไม่มีสาเหตุ
แล้วจังหวัดตราดเนี่ยเมื่อคราวที่แล้วเราก็ขอรถโฟร์วีลเพราะว่าพื้นที่จังหวัดตราดมีทั้งเขา มีทั้งนา มีทั้งอะไรทั้งหมดเลยเราเลยมีความจำเป็นต้องใช้รถโฟร์วีลนะครับไม่งั้นก็คือเวลาเราเดินทางก็จะลำบากนะครับ เวลาจะมีคำสั่งอะไรก็ขอฝากด้วยนะฮะขอให้มีการสอบถามหรือวิเคราะห์ ก่อนที่จะดำเนินการตามคำสั่งต่อไปครับ
ส่วนในการมณีรัตน์โรจน์รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีคนที่หนึ่งเผยว่าปัจจุบันหัวหน้าสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บสาหัสกลับถูกให้ย้ายไปเป็นหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดตราด
ชอบไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเราเป็นสภาเกษตรอะเอาจริงๆเราไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายตรงนี้หรอกครับ แต่เรามีความคิดเห็น ที่ที่มองออกนะฮะเป็นเป็นรูปธรรม ว่ามันไม่เหมาะสมแล้วเราก็ว่าคนใหม่มากว่าจะมาเรียนรู้อะไรผมว่ามันเสียเวลาเสียเวลากว่าจะมาเรียนรู้กันอีกนู่นนี่นั่น แล้วอย่างอย่างทางสภาชาติชี้แจงมาว่าหัวหน้าสำนักงาน มีปัญหากับสมาชิกสภาหรือว่ามีปัญหาไม่มีครับเราเอาสมาชิกสภามายืนยัน
ขณะที่นายวิโรจน์ พันนันท์เกษตรกรจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่าวันที่มีคำสั่งย้ายสมาชิกสภารวมไปถึงพี่น้องชาวเกษตรกรในพื้นที่ต่างตกใจกับคำสั่งเร่งด่วนแบบนี้จึงอยากจะวอนทางสภาเกษตรกรแห่งชาติช่วยพิจารณาคำสั่งและทบทวนการโยกย้ายในครั้งนี้มองว่าเป็นการเลือกปฏิบัติซึ่งไม่เป็นธรรมเพราะหวั่นว่าอาจจะมีผลกระทบกับการพัฒนาขับเคลื่อนภาคเกษตรกรในพื้นที่หากเป็นการโยกย้ายเพื่อพัฒนาองค์กรจริงก็ต้องสลับหมุนเวียนทั้งประเทศไม่ใช่เลือกปฏิบัติแค่บางจังหวัดดังคำสั่งที่ออกมาในครั้งนี้และเตรียมยื่นเรื่องต่อไปยังศาลปกครอง
ระเบียบเก่าเขาบอกว่าแปดปีนะแล้วระเบียบใหม่เขาจะอ้างว่าครบรอบสี่ปีจะให้ย้ายระบบแล้วนี้เขาก็มาแก้ใหม่แล้วแก้ใหม่ผมผมยังไม่เห็นหนังสือเวียนเข้าที่สภาอย่างสภาเราก็ยังไม่รู้เพิ่งรู้ตอนที่ประชุมสองสามวันนี้แค่นั้นเอง แล้วกำหนดการโยกย้ายเริ่มตั้งเริ่มมีมีคำสั่งตั้งที่หนึ่งตุลาแล้วย้ายที่สิบหก เราก็เลยเลยประชุมด่วนแล้วก็มายื่นหนังสือ เพราะเราไม่รู้มาก่อนเพราะมันช่วงสับเปลี่ยนงบประมาณพอดีไงเราก็วางแผนงานรุ่นนี้แหละมันก็คล้ายๆกันทุกถ้าจังหวัดไหนโดนก็เหมือนกัน